จ่อออกหมายเรียก อดีตพระกาโตะ ปมเบิกเงินวัด ปิดปากตอง นักข่าว หกแสน พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้ว ผบก.ปปป.กล่าวถึงกรณีอดีตพระกาโตะ หรือนายพงศธรจันแก้ว มีการเบิกเงินวัดเพ็ญญาติ จังหวัดนครศรีธรรมราช จำนวน หกแสน บาท ไปจ่ายให้คนกลาง เพื่อปกปิดข่าวของตนเอง ว่าแม้คดีดังกล่าวจะยังไม่มีเจ้าทุกข์เข้าแจ้งความ แต่กรณีที่อดีตพระกาโตะเบิกเงินของวัดไปใช้ส่วนตัว ทางตำรวจบก.ปปป.จึงมีอำนาจในการเข้าตรวจสอบได้ตามหน้าที่โดยตรง แม้จะยังไม่มีเจ้าทุกข์เข้ามาแจ้งความก็ตาม แต่อำนาจของตำรวจ บก.ปปป.เองก็สามารถสืบสวนข้อเท็จจริงได้อยู่แล้ว และหากพบการกระทำผิดก็สามารถขออำนาจศาลออกหมายจับได้ตามเหตุคดีทั่วไป ซึ่งขณะนี้ได้ส่งชุดสอบสวน บก.ปปป.ลงพื้นที่สืบหาข้อเท็จจริง คาดว่าภายใน สามถึงสี่ วันจะมีความชัดเจนมากขึ้น ว่าการกระทำของพระกาโตะเกี่ยวกับกรณีการเบิกถอนเงินของวัดไปใช้นั้นมีความผิดหรือไม่ จากนั้นก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุมเพื่อพิจารณาต่อว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไป ทั้งนี้การให้สัมภาษณ์สื่อต่างๆก่อนหน้านี้ของทางอดีตพระกาโตะเองก็ถือเป็นการรับสารภาพเป็นในๆว่าหมิ่นเหม่ต่อการกระทำผิดอยู่แล้ว ซึ่งกรณีดังกล่าวหากมีการกระทำผิดจริงก็ถือเป็นความผิดทางอาญาแผ่นดินไม่สามารถยอมความกันได้ และการนำเงินกลับมาคืนไม่ถือเป็นการลบล้างความผิด เพราะถือว่าความผิดได้เกิดขึ้นแล้ว ส่วนกรณีระหว่างอดีตพระกาโตะกับสีกาตองนั้นเป็นการกระทำผิดต่างกรรมต่างวาระ ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย และหลังมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องทั้งหมดเสร็จสิ้น จะทำการออกหมายเรียกตัวเชิญ อดีตพระกาโตะกับสีกาตองมาเข้าให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ บก.ปปป.ส่วนการกระทำของสีกาตองเกี่ยวกับการเรียกรับเงินจากอดีตพระกาโตะจะเข้าข่ายความผิดกรรโชกทรัพย์หรือไม่ต้องขอตรวจสอบให้แน่ชัดก่อน แต่หากพบว่ามีการกระทำผิดจริงก็จะรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานส่งให้ทางตำรวจท้องที่ดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไป เราจะคาบข่าวให้คุณเสพครบทุกรสสดทุกเรื่องอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ช่อง YouTube ด้วยนะคะ